มากินเลย
มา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 
วัดครึ่งหนึ่งผู้ซอยครึ่งหนึ่งด้า
นั่ง
มาต่อครึ่งหนึ่งอีก
เอาโต
อย่า
เจ้าบ่ได้เอาของดีออกมาโชว์ทีมงานบ่ฮะ
บ่มีแต่ฮีนี่แหละ
โอ้ย
เป็นถ่ายคลิปเลย
ผู้ใดจะบอกในนั้น
เอ้าก็มีแต่ฮีผู้เดียวคอยมีฮีสิจะมีบ่ยันบ่มีนะ
ยอมแพ้เลยบ่
กลับมาหน่อยนี่
อ้างชนะหมู่เลยเรา
บ่ได้อ้าง
นอนมีผู้เดียวแล้วสนะ
น้องเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะวันนี้ก็สิพากันกินข้าวกินน้ำซ้ำปลาเนาะกินข้าวห่มผ้ากินปลาห่มต้อนพี่น้องเนาะกันอ่า
นี่แหละเอาลูกกระชามแล้วผักกระชามก็ ลาบที่เรานั่นกระชาม
กินข้าวลาบชิ้นมากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะตอนนี้ก็เอ่อเวลาเวลาก็บ่ายโมงพี่น้องเอ้ย
เอาเข้าใจกระชาม
อ่าที่ได้กินพากันกินข้าวกินน้ำพี่น้องเนาะอ่าอะจอจอจออะจอ
บ่ได้ได้ตัวนี้
แถวนะ
ได้ตัวนี้
จะเป็นแถวคำนั่งแยกวงมันบ่คักเนาะ
มาพี่น้องเนาะ อ่า
ภาคไหน
ต้องนั่งชุ่มกัน
นั่งเม็ดยาวๆเลยเนาะ
ใช้สาดเบิดพื้นเดียวนี่บ่
ติ๊บอ่ะเข่าเฮาเข่าเฮาต้องมัน
เอาหม้อไหม้เลยเนาะบ่ยอมเอาหม้อเก่าอีก
จับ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 มัน
ชื่อไม่เนาะ ตั้งใจมันดำมันรีหลอนี่เนาะ
เฮ้ยมันมานี่ทำ
อายก็คงบ่ได้ใจเจ้า
เจ้าจะจับขึ้นไว้เทิงเฮือนก็ได้
ไอ้เถิดอ่า
เอาขึ้นไว้เทิงเฮือนผมมานะ
คนเป็นแฟนเก่า
ลงไว้ลงมาเด้อ
เอาเฮ้ยไว้จะมานะ
พอใจเจ้าอยู่ทุกว
ลาบงัวตามมันจะได้เลยเข้าออก
ัน แฟนปัจจุบัน
ลงจ้า
มันยังสำคัญสำได้
โอ้ห้องเพลงอะไรใบบัดนี้
เอาเมื่อกี้เราหิวข้าวซื้อที่เราเดือดนะ
พอตาพอตา อ่านี่
หัวใจ
เราหิวข้าวเราเลยเดือด
เด้อ เข่าเฮาจะบ่ได้ใส่จานเนาะ
บ่ใจว่าสิลืมเขา
ต้องยามได้เอามาไว้ต้องยามได้บัด
เนาะ
ตกใจว่ากินนี่
ต้องยามไว้
สาดสาดอีกพื้นหนึงนะปู
ต้องเป็น
กินนี่ดิ
ต้องเป็นยามเป็นช่วงเลย
แม่น
แม่น
ต้องยาม
สลับกันดิบกับชุกดิบกับชุกนี่นะ
เปล่ากันเนาะ
เออตาวกัน
ไปลงได้มาหน่อยอย่าลงเด้อ
อ่า
พี่น้องเอ้ย
เป็ดดิบพี่น้องเลย
รวมกัน
ตัวนี้น้อยเด้อ
กับเมื่อกี้
นี่ชุกลงนี่ตัวหนึงนี่อ่าชุกลงนี่ตัวหนึง
อืม
ไปพุ่น
เอาปูแบบนี้ซะตัวนี้ปูแบบนี้แบบนี้
ฮะ
แบบนี้นะ
เอาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
มันน้อยเด้แม่
ชุ่มกันเนาะเนาะ
ชุมกันเลยต่อกันเลยนะเป็นแถวไปเลย
ชุ่มกันเลย
อ่าสลับกันเลยเออ
มันจัง มันจังม่วนกินหลายคน
ยุบยุบ
แบ่งกันก็ได้
มันจังอร่อยดีเนาะ
พักเขาก็แบ่งไปใส่ถุง
อ่าตัวมื้อนี้สามัคคีเพียงเข้าสามัคคีกันเนาะ
ถุงนั่นดิ นั่นดิถุงถุงยางพลาสติกนี่
นี่นะนี่
อ๋อตก
นี่
แม่นแบ่งให้สองสามเอา
เออแล้วก็เอิ้นกันละบัดอยู่ไรเบิดกะมามาเฮ้ยมาเคือ
เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยพักนั่นพักนี่ก็ว่าไปแหละ
ว่าโอ้
สิอันนั้นเนาะเสียดายเนาะเสียที่บอกกำไพ่บ่มาเนาะ
อันบอกกับไพ่มาเนี่ยบ่
ก็บอจิตได้ข่อยกินฮอดบอจิตอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
แม่นบ่จิตบ่กำไพ่
บ่
โอ้โห
บ่น้อยพี่น้องเอ้ย
มาคิดเดี๋ยวนะจีนั่นอยู่
กินฮอดกินฮอด.
เออบอกครับ
ได้เพิ่นอยู่
บ่เวียดเนาะ
อืม
บ่ได้มาพบกัน
ยังบ่ได้เห็นเนาะ
ทีมงานพวกกูคนนั่นแหล้วเวลาก็ได้
บ่ได้มานำกันพี่น้องนะมาเฮ็ดได้สามสหายมื้อนี้
ตั้งสูงเลยบาทนี่เอาไปล่างเลย
มาเนาะ
เฮ้ยเขาเอา
สูงเลย
โยบัด
ใส่ถ้วยบ่
เบิ่งคอยสิเข้าไปจองกูม่อนก่อนเด้อเดี๋ยวบ่ทันหมู่
เออผู้ใดย่านบ่ทันนะจองมารถเบิ่งข่อยเอารถแต่แกงมาตั้งกันกล้องก่อน
เก่งบ่
เอ้ยพี่มาตั้งวงถ่ายเลย
มาเพื่อเคลียร์พื้นที่จองบ่นั่งเนาะ
เออ
นั่งอยู่ได้อพ่อยได้ตั้งอยู่เด้อ
อ่าตกพักก็ต้องหาถ้วยมาเลยยายกันนะมันทั่วถึงนี่
เขามาได้เองเนาะ
ตัวนี้ได้แล้วตรงนี้
โอเคคลิปนี้ก็สิจบลงก่อนพี่น้อง
อย่าจกไปนะ
พี่น้องเนาะยาวพอสมควรแล้วพี่น้อง
ซื้อซื้อมาจากตลาดด้วย
เก่าทั้งหมดไป
อย่าบอกนะหนึ่งมาแต่เฮือนนี่
แล้วก็เฮือนพ่อเอามาแต่เฮือนก็เอามานะ เอาชื่อก็ชื่อนะ
คือน้ำ
รวมมิตรนะ
บ่วงบ่วงบ่วง
มาแต่เฮือนน้ำแน่แล้วก็ซื้อเอาน้ำแน่สองโล
ใช้สบายนะสบายหาบ่วงในเทิงมาเนี่ย
บ่มีบ่วง
บ่บ่บ่เทิดคือล่างอยู่เช้านี่
เพื่อสดน้ำเลย
บิดบ่เฮ้ยบิดบ่
เอาขออนุญาตซีมลงมือก่อนเด้อฉันว่าอัน
เอา
บ่มีพิษหยังนะค่อย
บาบอยบาบอย
บ่จ้อย
พี่น้อง FC
อ่าผู้ใด
มาทางนี้นะ
ค่อยสิลองก่อนเลยหรือว่าฉันว่าที่ได้พอลูกแพทย์ก็มาแล้วนี่
นั่งใกล้
มาแล้วบัดนี้
มามาพี่น้องเลยเนาะ
นี่แต่ผู้กินซุกและถ่ากินบัดนี้ผู้กินดิบนี่ชั่วแล้วได้
โดยโดยโดย
ยายไปบ่วงนะ
เอาเลยบ่เฮา
บวงบวง
ดูถ่าพร้อมกัน
บ่วงสด
ยังบ่ได้บ่
อ่ามีมา
ถ่าซุกบ่ถ่าซุกคนบ่
แค่
ลงมือมา
นั่งใบ
เฮ้ยไปได้ได้
กินก่อนโลด
โอ้ละอิ่มแล้วสบายนะ
ใส่
ทั้งปลาทั้งอย่าง
ใส่ใส่เนาะ
ฮะจ้ะเนาะ
เอาฉันเนาะลุยลุย
ลุยใจได้
พี่น้อง
มาเด้อซีเนาะ
เป็นไงเป็นไงลงมา
เป็นไงบ่เถิด
เดี๋ยวมึง
ครับบ่ครับเนาะอาจจะได้นั่งหันหลังใช่เพราะว่ามันตั้งกล้องไปทางพุ่นกับกล้องสำราบอยู่
เป็นไงภาษาพักพักบ่ครับพักพัก
ขอชิมแล้วมันชิมมาให้ขอชิมอีกยาแล้วได้ขอกินเลยบาทนี่
อยากกินบ่กินแล้วไปเนาะ
โต
กินเอาเลย
บ่
มามามา
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆเด้อ
เนี่ยตะวันตะใส่ระวี
บอกว่ามันยอมเปิดที่เผา
บ่
เราครับ
พี่เนาะ
เนาะ
เอาแล้วน่ะ
เนี่ยตะวันตะใส่ระวีบ่
เอาเบาดิ
วันเนี้ย
อืมบ่จ้อยแล้วบ่ยอมกินข้าวไผ่
เห็นบ่ไอ้แม่นไป
เอาเข้ามาเองบ่
เราสมทบได้หรอเนาะ
ก็มีเข่าอยู่
เดี๋ยวมานั่งอยู่พี่บ่จ้อย
แล้วบุกินข้าวเพื่อนคน
แม่นแล้วพริกช่อง
แดงไข่บ่
อืมเข้าแล้วก็บ่ถือติ๊บใหญ่เลยพอดีด้วย
มาน้ำแบบที่ว่า
ต้องแล้วพอดีเลย
มันขนาดนี้เนาะน้ำหนักเนาะว่าไม่ธรรมดาบอกมาเนี่ยแล้วว่าพี่
เอาแล้ว
เอาอีก
โอ้ยบ่ได้กินไร
โอ้ยจะไปที่ใหม่หมอได้อ่ะ
วัดสันดูไม่ออกมาห้าวเหรอมาหาวมาหาวเออมาหาวมาหาวมาห้าว
โอ้โห
ไปเลยไปเลยลีล่า
น้องเพลงมาเฮ้า
บาดนี้เนาะคักคักคักมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อสามัคคีกันมานี่เนาะ
ห้องเอา
คักคักพี่น้องเลย
แม่ชีวิตจะเป็นอย่างไร
ค่อยได้เปรียบขนาด
หากผิดหวังท้อแท้
มานั่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่ได้บานนึง
มาฮอดว่าชาวทุกไข่
ฉันยังมีกำลังใจอยู่ตรง
ไปนั่งนะบ่าวจ้อยยักบ่จ้อยให้นั่งน้ำนี่
พร้อมเสมอที่เธอ
กินข้าวบ่จ้อยเนี่ย
บ่อยากกินข้าวกินข้าวบ่จ้อยบ่
ช่วยซับ
เอาให้มันกินดิ
เออมาไปสิมาสิมือเด้อสิ
จะทำอะไร
มีนักร้องประจำวงครับเนาะ
อย่าให้คนเพียงคนเดียวทำชีวิตของเธอฝัน เก็บความฝันของเธอเอาไว้
ม่วนคักบาน
ถ้ามากินอยู่ห้านอาหารบาท
ให้ออกฉันระบายออกจากหัวใจ
เด้อเด้อเด้อ
แล้วเลิกจากไป ไม่สาย
กินนะ
เมื่อเธอนั้นทำดีสุด
บ่แทนยังบ่ยอมนั่ง
แล้ว
นั่งมือก่อน
นานกินลายบ่วงคอยซ้อนไปซ้อนมาเหลื่อมเลย
เออ
เอามือคนละแบบกันเลยเด้อน่ะ
หากไม่แคล้วช่วยซับน้ำตา
คนละแบบกัน เลยเนาะครับพอหยอกกันไปพี่น้องเนาะไป
เฮ้ยเฮ้ย
ตามสบายเด้ออยากกินอะไรก็กินเนาะ
ยัง
มาเฮานะมันสิลงนะ
เอาแต่มันลงเต้
ให้มันลง
อันแนมกล้องเฮาอยู่มาทุกคนนี่นี่นี่แนมนี่เด้ออ่า
อืม
โอเคอ่ะไปขอบใจอ่ามีแต่เฮาได้บ่ได้ชิมน้ำหมูเนาะ
อืม
กินโดดเนาะ
เอามาให้ยังน่ะมาลงเป็นได้น่ะ
นะ
ห้องใส่กล้องกัน
นี่ลงมาเลย
บ่เป็นหยังหรอกมันเฮานั่งอ้อม
อย่ามัน
ตะกี้เฮาท่านนั่งอ้อม
ไอ้เทิดเกลือเกลือเข่าเลยบ่
ยืดส่งไปเด้อน้ำท่านนะคอยจะกินขวดหนึ่งสองคนก็พอแพทย์ก็ได้
ชุดจำนี่แหละบ้านเฮาลาบงัวเนาะ
โอ้อาหารลาว
ชุดแล้วชุดแล้ว
ครับเนาะ
ครับครับ
ว่าไดโนเสาร์ก็มีรูปปั้นเนาะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณเป็นอารุณเป็นอย่างแรง
ผมดีนั่งอยู่บ่เขา
เออมดี
นั่งบ่
ยัง
ชีวิตด้วยความหักแพงนี่บ่แรงนี้ไปไกลไกล
ทางอะไรนี่
ปะบ่ได้โอ้ยบ่เคิดปะเมียบ่ได้ปะเมียได้จักผู้ภัยสิห่วง
เทียบพาน
ถ้ามากินอยู่ห้านอาหารได้มีผู้ร้องเพลงกันข้างห้องเหรอวะ
คักคักคัก
เนาะ
อาหารอาหารได้จ้างได้เนาะ
เสียติ๊บของเขาเนาะ
บ่วงนั่นหรือวะมีบ่บ่วงในตะกร้าบ่เหรอ
ไม่ได้บวก
เด้อ
ใส่มือเลยมือเป็นบาทนะ
โอแทนให้ยังยังแสบมือ
ปูนี่มือเล่าเช้านี่
เฮ้ยตอนไหนอ่ะ
เจ้าเครื่อง
ผมเลย
เห็นบอกว่าย่านในกระปูทะเลนะไอ้ตอนเขาอยู่จังหวัดนครปฐมนะกระปูกระปูทะเลนะเขาเอาเสือกมัดมัดไว้ตีนมือมันกระปูทะเลมันสิหนีบมือของเขาย่าน
เราจ้อยปากยังไม่ได้เดี๋ยวนี้ปากยังไม่ได้เดี๋ยวนี้
เป็นอะไร
ยังไม่ได้เครื่องอิ่มเพิ่นเด้เพิ่นยังปากบ่ได้อยากแห้งแต่เบิ่ง
เข้ามาอิ่มแล้วอยากปากได้บ่
ใช่หรือเนาะ
คัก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 
โซอันคมอะ
ผมผม
มาเลยมา
ผักหรือบ่ตายแซ่บเลย
เราคอยซื้อหน่อยมา
ช่วยขอเพชร
พูดพูด
เพื่อเวลาแซ่บน้ำซอยนี่บ่จ้าของเรานี่
แน่นอนแล้ว
บวกกันบวกกัน
บอกกันเนาะ
อืมผู้ช้อยก็ครับผู้ลาบ
แบ่งครึ่ง
แล้วแซ่บเนาะ
แบ่งครึ่งวัดเลยครึ่งหนึ่ง
เอาปิ้งไหมเหรอ
อย่าได้ นี่ครึ่งหนึ่งวัดมากินเลย
มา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 
วัดครึ่งหนึ่งคือซอยครึ่งหนึ่งด้าเอามาต่อครึ่งหนึ่งอีก
ของโต
อย่า
เจ้าบ่ได้เอาของดีออกมาโชว์ทีมงานบ่ฮะ
บอกจีนี่แหละ
คุณทายกินเลย
เบื่อบ่นั่น
เอ้าก็มีจีผู้เดียวคอยมีฮีสิจะมีเปล่ายันบ่มีน่ะ
น้องแพ้
กลับมาหน่อยนี่
อ้างหน้าคู่เลยเรา
ไม่ได้อ้าง
นอนมีผู้เดียวแล้วชนะได้เนาะ
ล้างมือไม่ได้เลยพ่อแพทย์อันนี้ยานี่ยายากิเดียดด้ายาไม่แพทย์อะไรผลิต
กิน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 
ไปเฮ็ดแต่ผัว
แต่บอก
แต่ผู้อื่นเขาก็ไม่เฮ็ดได้อืมเฮ็ดแต่ผัวผัวมันผัวผัวผู้เดียวปะเมียก็เมียผู้เดียวป้าบ่ได้ร้องเพลงเบิก
เราจะได้อิ่มแล้ว
นี่นี่นี่
โอ้พักอาจมนิ้น
อืมผมผักขนาดไหนนี่
ผักกระเดาเดาเก่งกินเลยกระเดา
ยอดอ่อนมัน
ลงชัย
เห็นได้บ่ว่า
เราไปสูตรมาแล้ว
อืม
ก็สิลองเด้อ
ลองยกบ่บดมันจะเป็นบ่
บ่ได้มีลูกน้อยนะอยากกินเด้อผักนี่ตายย้อนก็มีได้นี่
เอ้า
ผักบัวนี่นะพิษได้พิษกรรมนี่นี่
อืม
แม่นถ้าจะมีลูกมีเมียบอกไว้เด้อเราบ่ต้องกิน
อืม
แล้วมาถั่วกับพริกกำใต้นะคนบ้านทุกคนนะ
ตัวบ่
ผมก็ผักบุ้ง
ผมบ่
ใต้ยังมาถั่ว
ครับบ่ไอ้เทิดมันนี่
ลูกโดด กินลูกโดดลูกโดดลูกโดดเขียวกันจะกินลูกโดดแดง
ข้าวเราได้กินตามแซ่บ
ครับครับ
ข้าวแซ่บนั่นแหละกินอันนั้นเนาะ
แม่น
ไผ่แซ่บบ่วงชวนบ่วงชวนแบบก้อยนี่เด้
จ้อย
กินได้ไหม
เดี๋ยวชูนมือเลยเนาะถึงเอ็นยุบได้
ชวนมือน่ะเป็นอะไร
ใช้สบาย
ยุบได้มา
มาปิ้งจามเอ็นก่อน
ปิ้งอยู่ได้น่ะ
ปิ้งดิ
อืม
มาปิ้งจามเอ็น
กินทั้งปิ้นทั้งจามได้กันไป
ครับเลยเนาะ
ข้างเลย
เจ้านานพวกชายนะฮะค่ะอย่าใส่ซีเด้อจะนั่นน่ะ
อะไร
ซีที่เจ้าใส่ยังไรเขาเจ้าเอือบซีไรแล้วคนกินเลยตายยำซีน่ะ
ว่าเขากินหลายคนนี่มันจะแทบกว่าเขากินผู้เดียวเนาะ
แม่น
เห็นว่าเขาเจ้าใส่ซีน่ะเขาเจ้าปิ้งไก่
แต่คือกินเหล้ากินเบียร์คือกันกินผู้เดียวนี่เขาเดียวก็ยาก
จะเอามาแล้วเดี๋ยว
พัตเตอร์แมนได้จักกุละป่องเนาะเพราะฮะ
อืม
ขาข้าวบ่แม่นว่าค่อยยากได้
ไอ้บัด
มวยเราก็อยากกิน
ไอ้บัด
ขาข้าวฮะ
ลูเบียร์มากินปะ
เดี๋ยว
หาวิธีบอกเอาของดีอ้างหมู่ก็พอแล้วเจ้าอะ
โอ้ยมักเผ็ดอันนี้หวานเลยว่ะ
กล้องก่อนมันยังปิ้นมายังนี่อยู่เนาะแล้วกล้องมาจะดีบ่ตัวนี้
มันก่อยปิ้นมันก่อย
ของมาต้าบ่
มันก่อยปิ้นน้องดุม
เออลงสิเนาะ
ใช่ป่ะ
หวานมักเผ็ดหวาน
หวานหวาน
ผมแห้งผักกินนี่เนาะ
มักเผ็ดหวาน
จะได้ซื้อของแล้ว
ของเขาว่าฉันได้มีกองมาอยู่ใกล้เนาะ
บ่ถือกันคือหยังข่อยกัน
แบ่งให้บ่มีพิษทองแล้วแบ่งกันได้
บ่มีได้ของนะ
เดี๋ยวของดีอยู่ใน
มีของดีอย่างเดียว
เมื่อคืนนะเอิญพ่อกูกินน้ำเด้อพอเท่ามึงน่ะแม่นมึงเซยอยู่
อืมมาจ้อยกินกวดที่แล้ว
มันเราอยู่วัดพระ
เวลาแล้วเนาะ
โอ้โหน่าช่วยนะบ่แวง
จอยพริกของแล้ว
เออได้เนาะไปแล้วยืดของ
อย่าไปแต่บ่บ่ยาก
ไปแล้วอิ่มแล้วผมมกใจได้หลายปัน
กินให้เราดิ
เดี๋ยวค่อยกินอิ่มแล้วก่อนฉันจะถามมัน น้ำใจบ่แสนบ่นี่หรือว่า
แม่นข่อยก็ว่าจะถามอยู่นะ
เฮ้ย
ดูว่าบ่แสนตั้ง
กินสิอิ่ม
จัด เต็มเลยบ่เนาะ
กินอิ่มแล้วก่อนยังจะถามอยู่ด้วยนี่
ดูเลยดูเลยดูเลยเด้อ
กินอะไรอย่าพาไปใต้เด้อไฟก็ได้เรือหอเรือหอต้านเด้อ
ไปที่ว่าเลยนั้นสบาย
อ้าว
เอาอีกเลย
ไอ้ตัวปืนคนตะกี้นะกินแล้วไม่ได้
อิ่มเลยเนาะกินแล้วก็อิ่มเลย
อันนั้นแหละจังหวะกินอะไรให้อิ่มอันนี้กินไปใต้ไม่ได้นะ
เราได้นาน
อ้าวก็ไม่ให้ใต้นะเลยเหรอ
ก็ถึงแล้วกินได้จะตาย
กันนอนก็อื้อว่าใต้เนาะ
เอามากินกินได้มาตายได้ไหมไปเนาะ
แข็งนักอีกแบบนั้น
เออนั่งอีกแบบนี้ก็บอกถึงอยู่
ใครว่ากินแล้วสุดตายเด้อนะคือว่าเกิดเป็นคนเนาะว่าภาษาพีเอ็มเลย
พอแพทย์น้อยอิ่มไว้ลีกินแต่หึงเลยกันเนาะ
โอ้ยบอกนี่
คอยกินแล้วแล้วคอยที่ใต้คอยน่ะ
เอา
อิ่มไปแล้ว
เฮ้ยว่าไปท่านเนาะ
ทางว่าแฮบันเนาะ
แล้วก็ยิ้มแหละ
ตายเลย
ไอ้มาจำเองเลยผม
บอกไหมพี่ให้แน่ไอ้บัตรพี่จำเอ็นให้แน่แต่คนที่จำแจวนี่
ผักผักผัก
พริกให้บ่
เออ
บ่ได้พาพริกนี่จานหนึงบ่
จำหนึ่ง
ยังอยู่
จะมาเห็นของชาวบ้านแล้วกันหน้า
อยู่ตาดู
เขาไม่ได้ใช้ซีด้วยนะให้เจ้าไข่ปิ้งไก่โทรหานค่ะนะให้เจ้าเอือบซีเนาะ
มาเช้าย่างพวกกินว่า
แต่ก็
เอือบปรุงเขาเนาะ
สามโลบ่สามโล
เฮ้ยทีมงานมาบุกครบเนาะ
แต่น้องยันกินบ่พอกันอยู่ดอกยันบ่พอ
แช่แช่บ่สบาย
เอ้ย
สุดยอดเนาะ
ยอดสุด ยอดสุด
กัดพริกหวานอีกเนาะเจ้ากันเลย
แม่น
อืม
กัดซอยมาพริกมาพริกหวานจนน่ะมาพริกหวานมาอยู่
แม่เพิ่นเลี้ยงบ่นี่
แม่แม่
อืมนะผมบ่ขอบใจเพิ่นหลายๆจ้ะเนาะอิ่มท้องแหละพี่น้องเลยมื้อนี้
ไปเถิดกินละคันส้มเด้อ
อืมอืมแม่นความเราแหละโอ้ยเหลือไว้
มามาเอาพี่แม่มันกินดิบยายมันกินดิบได้มันเป็นบางอย่างยังไงมันกินตกหัวเดี๋ยวจะกินดิบได้ เป็นปอบกินดิบเอาอยากมาเอาเป็นปอบกินหัวควายกินหน่อยเองมันที่ครบไก่หันไอ้
เป็นอะไรมามันกินกันเนาะ
ภาษาพี่น้องเนาะทางวัสดีก็สิได้ขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องเนาะอ่า <coughs> ว่าอิ่มพี่น้องมื้อนี้ก็ได้อ่าเต้อว่าเสียนจัดหนักจัดเต็มเนาะพี่น้องเอ้ย
โก้มันได้กระดวงนะฮะปากกาไปเมืองไทยมานี่ปากกาไปเมืองไทยอยากจะ
โอ้ ฮะสวัสดีน้องๆทางวาสดีก็มีแต่ขอบคุณทางเอื้ออยู่ดีหลายเด้อเด้อเนาะที่เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเนาะทางทีมงานเนาะก่อนให้เอื้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ดังปรารถนาเด้อเด้อเนาะหรือว่าสิธุรกิจการงานใดก็ขอให้เอื้อเจริญรุ่งเรืองเนาะตลอดปีและตลอดไปเด้อเด้อเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะให้ห้างให้มีให้ร่ำให้รวยยิ่งๆขึ้นไปเนาะเอ้ยเด้อเนาะสาธุเนาะหากินอิ่มท้องเต็มมื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ทางวาสดีก็อ่าได้ อ่ามากินข้าวกินน้ำเนาะน้ำเอ้ยใบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะเอาอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะอ่าติดตามนำกันนะพี่น้องเด้อเนาะอ่ามื้อนี้ก็อ่ากินอิ่มที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่าจังไดก็ฝากคนละไลค์ละแชร์เนาะเพิ่งโฆษณาให้บ่ตอดีในพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็คือจังที่เห็นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าช่วงนี้ก็วิวก็200 300เนาะบ่ถึงหลักพันแล้วก็การเบิ่งก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ได้เนาะ อ่าฝาก support หรือว่าอ่าเบิ่งคลิปหรือว่าเบิ่งโฆษณาให้ทางบอสดีนะพี่น้องเด้อเนาะ
เอาเฮ้ย
ทางบอสดีก็
ต่อเอ็น
มีแต่
ในเอ็นนอก
อ่าขอบคุณขอบใจพี่น้องเลยเนาะเอาลำลาไปก่อนพี่น้องเลยเนาะสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำบายดี